และในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่บนดวงจันทร์ท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยได้ทำการฟาร์มกูเนี่ยครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็พอที่จะซื้อในส่วนของพวกอันใหม่แล้วท่านผู้ชม คือพวก Black hole Shovel ซึ่งราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะ สองล้านห้าแสนเลยท่านผู้ชม ใช้ เก้าสิบ Alien กูนะฮะ ซึ่งเลเวล สองร้อย เนี่ยถึงจะสามารถซื้อได้นะพวกอันนี้ มามามาผมมีพร้อมแล้วฮะ ซึ่ง สอง สองล้านห้าแสน ราคาแรงมาก อุ้ยแต่ strength เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยนะ stamina ที่สูญเสียเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โชคเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ control เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ stability เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ precision เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขุดสิ่งของได้น้ำหนักสูงสุดเนี่ย สามแสน กิโลเลยนะ สำหรับความสามารถของพวกตัวนี้นะฮะ ผมต้องบอกเลยว่าผมไม่แน่ใจท่านผู้ชม เพราะว่าพวกตัวนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ว่า พวกตัวนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อกับ อ่า สิ่งที่ทำลายล้างสูงสุดนั่นเอง คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าความสามารถของมันเนี่ยคืออะไรกันแน่ท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองซื้อมาใช้ดูดีกว่า มาเลย โอ้ย สองล้านห้าแสน โอ้ย หายวับไปกับตาฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมทำการซื้อมาแล้ว พวก Black hole Shovel ท่านผู้ชม คือเป็นพวกที่สวยมากเลยนะ สวยมากท่านผู้ชม เวล สองร้อย เนี่ยถึงจะสามารถซื้อได้ฮะ และผมเนี่ยก็ได้ทำการฟาร์มเจ้ากูเนี่ยพอที่จะสุ่มตรงนี้แล้วท่านผู้ชม คือใช้ หนึ่งร้อย กูนะในการสุ่มไอ้พวกนี้นั่นเอง เดี๋ยวลองใส่ไปสิ Deposit อ๋อมีอยู่ สิบเก้า ท่านผู้ชม แต่ว่าต้องไปเอาในคลังนะ คือผมไม่ได้พกมาด้วยนั่นเองนะฮะ ซึ่งไหนมาลองขุดดูซิว่าพวกอันนี้เนี่ยมันจะดีขนาดไหนท่านผู้ชม อืม ลองดู อันนี้คือชิ้นแรกฮะ ความสามารถคืออะไร เอ้ย อะไรอ่ะ คือ อ๋อ พอ พอ พออยู่ตรงกลางมันจะดูดเหรอ มันจะดูดเหรอ <laughs> มันจะดูดเหรอ คือยังไงวะ โอ้โห แล้วขุดไวมากท่านผู้ชม อืม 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 เอ้ย เอ้ย เหมือน เหมือนมันจะดูดอะไรสักอย่างปะ คือผมไม่แน่ใจอ่ะ ความสามารถมันคืออะไร <laughs> คือมันดูดเหรอ อ่ะ เดี๋ยวผมลองไม่ขยับ อ๋อ มันเป็นการแบบดูดท่านผู้ชม นี่นี่ไง เห็นไหม มัน มันจะแบบว่าดูดให้ไปอยู่ตรงกลางนะฮะ ซึ่งมันก็ดีอยู่นะ ดูดให้แบบว่า เนี่ยเห็นไหม ดูดให้มันไปอยู่ตรงกลางอะท่านผู้ชม นี่นี่ <laughs> คือเป็นพวกที่ใช้ขุดง่ายขึ้นนะ ผมรู้สึกว่ามัน มันสัมผัสได้ว่ามันขุดง่ายขึ้นท่านผู้ชมเห็นไหม พอมันมาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะดูดนะฮะ ดูดให้แบบว่าไอ้ลูกศรของเราเนี่ยมันไปอยู่ตรงกลางนั่นเองท่านผู้ชม โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปเอาในส่วนของเจ้ากูมาเพิ่มก่อนนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยจะมาสุ่มตรงนี้ด้วยท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวกลับไปก่อน ไหนๆก็กลับมาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเนี่ยทำการเอาพวก Black hole เนี่ยไป enchant สักหน่อยดีกว่า ซึ่งผมเนี่ยได้ทำการเอาเจ้ากูเนี่ยใส่กระเป๋ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งนี่เลยเต็มตัวไปหมดเลย <laughs> เต็มตัวไปหมดเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะทำการเอาไปแลกนะ ก่อนอื่นเนี่ยขอเอาพวกตัวนี้เนี่ยมา enchant ก่อนท่านผู้ชม คือมีเจ้าตัวตุ่นเนี่ยอยู่สิบตัวนะฮะ จะเอามา enchant ให้หมดเลย มา มาดูซิว่าผมเนี่ยจะได้อะไรดีๆหรือเปล่า ขอ perfect นะ perfect สองนี่ก็พอใจแล้วฮะ perfect สองจงออกมา ขอ perfect perfect สอง อ๋อ lucky lucky <laughs> นี่ไม่เอาอ่ะ เอา perfect สองได้ไหม คือ perfect สามก็ได้ คือไม่เคยได้ perfect เลยขอ perfect สักครั้งเดียวในชีวิตขอร้องโอ้โห stamina ที่สูญเสียไม่เอาอะเอาอย่างอื่นเอาอย่างอื่นขอ perfect สองเจ้าตัวตุนนี่กระโดดลงไปด้วยเลยนี่ไง <laughs> กระโดดลงไปด้วยโอ้โห super super เหรอซูเปอร์ก็ได้อยู่นะจริงๆซูเปอร์สองฮะซูเปอร์สองนี่ก็ไม่ได้แย่เลยท่านผู้ชมโอเคโอเคเอาแค่นี้ก็ได้ขอบคุณมากเจ้าตัวตุนและตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่เรานั้นจะต้องกลับไปที่ดวงจันทร์แล้วท่านผู้ชมคือเดี๋ยวไปที่ยานอวกาศก่อนนะและในตอนนี้เนี่ยผมกลับมาที่ดวงจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูซิว่าเราเนี่ยจะได้อะไรจากการสุ่มกล่องหรือเปล่าเอาไปเอาไปไปเอากูไปอุ้ยมีหนึ่งร้อยสามสิบสามอันเลยนะเอามาฮะหนึ่งร้อยกูอุ้ยได้มาหนึ่งกล่องท่านผู้ชมมาดูซิว่า <laughs> ผมจะได้อะไรสัตว์ขี่หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะอะไรอ่ะคืออะไรได้อะไรบ้างอะไรคือจะได้อะไรโอ้โหได้ปืนแน่เลยอ่ะคืออะไรวะปืนทำอะไรได้อ่ะคือผมผมไม่แน่ใจ <laughs> ปืนทำอะไรได้นี่คือยิงได้ไหมโอ้ยยิงได้ท่านผู้ชมแต่ว่ามันมันทำอะไรได้อะคือเอามายิงเอเลี่ยนได้ไหมคือมันจะมีเอเลี่ยนอยู่ตรงนู้นท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจว่าปืนเนี่ยสามารถเอาไปยิงเอเลี่ยนได้หรือเปล่าไหนมาลองซิเจ้าเอเลี่ยนเราเนี่ยต้องการทดลองปืนนะยิงได้ไหมยิงยิงได้ไหมอืมยิง <laughs> เหมือนจะยิงไม่ได้อะเอาเอาไปคือไม่เห็นยิงได้เลยอะปืนยิงเอเลี่ยนอืมยิงคนนะยิงคนได้ไหมคือยิงเอเลี่ยน <laughs> คือปืนทำอะไรได้วะเนี่ยคือ laser gun อื้อหือปืนทำอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชมคือสามารถยิงคนได้ไหมเดี๋ยวลองยิงคนดูสิเหมือนว่ายิงกูยิงยิงยิงโอ้ยปืนไม่เห็นทำอะไรได้เลยหรือว่าเป็นแค่ของประดับท่านผู้ชมคืออาจจะเป็นแค่ของประดับนะมันเป็น artifact อะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปืนเนี่ยมันทำอะไรได้คือหรือว่ามันยิงยิงแบบเล่นๆอย่างงี้ <laughs> ยิงเล่นๆเฉยๆเหรอเออเหมือนว่าจะแค่ยิงเล่นๆนะโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามาตามหาของมีค่ากันดีกว่าท่านผู้ชมคือมันก็ยังมีหลายชิ้นนะที่ผมเนี่ยยังขุดไม่ได้เลยคือเดี๋ยวมาลองใช้ในส่วนของแม่เหล็กแม่เหล็กธรรมดาก่อนขอลองดูสักหน่อยว่าที่เรา enchant มาเนี่ยมันจะดีไหมอุ้ยมันมันดูดนะมันดูดนะเห็นไหมมันมันดูดมากเลยอะนี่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 อื้อหือขุดง่ายมากท่านผู้ชมคือมาอันนี้เนี่ยเนี่ยมันจะเริ่มดูดฮะนี่เนี่ยมันดูดไปตรงกลางอะมันขุดง่ายมากเลยอะอืมขึ้นมาฮะอันนี้ potato ตัวต่อไปคืออะไรอันนี้โอ๊ยดูดไม่ไม่เนี่ยมันดูดนะผมไม่ได้คลิกนะท่านผู้ชมคือแต่พอคลิกแล้วมันจะไวมากฮะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้คลิกเนี่ยมันจะแบบว่าช้าๆท่านผู้ชมอืม <laughs> คือขุดง่ายมากเลยชอบมากเลยพวกอันนี้โอเคฮะขึ้นมาใหม่อันนี้อืมอันนี้เป็นสีฟ้าท่านผู้ชมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมลองใช้แม่เหล็ก mythic ดูดีกว่าว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าคือผมยังมีของ mythic อีกหนึ่งชิ้นนะที่ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวมาลองดูซิว่าเราเนี่ยจะได้หรือเปล่าท่านผู้ชมอืมจงขึ้นมาฮะอันนี้คืออะไรอันนี้ก็ซิล่าอีกปะเนี่ย สัมผัสได้ว่า เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย อันนี้เป็นตัวที่เราเนี่ยยังไม่ได้ครับ คืออันนี้คืออะไร เฮ้ย อันนี้เป็นอะไรอะ เป็นหอยทากเหรอ ตัวนี้ เจ็ดพัน ท่านผู้ชม คือเป็นหอยทากตาเดียวครับ ขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้ด้วย <chuckles> ขี่ไม่ได้ด้วย คือเป็นหอยทากตาเดียวครับ ที่ผมเนี่ยยังขุดไม่ได้เลย ซึ่งอันนี้เป็นของสีฟ้าท่านผู้ชม จงขึ้นมาเจ้าของสีฟ้า มาฮะ และตอนนี้เนี่ยแม่เหล็กระดับ Mythic ของเราเนี่ยหมดแล้วท่านผู้ชม คือผมจะต้องมาใช้แม่เหล็กธรรมดาแล้วตอนนี้ ลองหาดูก่อนเผื่อว่าเราเนี่ยจะได้ของดีๆเพิ่มขึ้นนะ คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้อะไรดีๆเพิ่มหรือเปล่า <chuckles> คือ โอ้โฮ แต่พวกนี้เนี่ยดีมากเลยอะ ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลย เพราะว่ามันดูดเนี่ย มันดูดอะ <chuckles> มันขุดง่ายมาก ไหนมาดูซิว่าผมนี่ยังขาดอะไรบ้างท่านผู้ชม คือเหมือนว่าผมเนี่ยยังขาดของ Artifact เนี่ยหลายชิ้นเลยนะ คือมีทั้งหมดประมาณ ห้า ชิ้นท่านผู้ชม ผมเนี่ยยังขาดอยู่ สี่ ชิ้น แล้วก็ขาดของทองอีก หนึ่ง ชิ้นครับ ขาดของม่วงเนี่ยหลายชิ้นเลยท่านผู้ชม ขาดของเขียวด้วย ซึ่งน่าจะขุดไม่ยากครับของที่เหลือ แต่ว่าของ Artifact เนี่ยน่าจะต้องเอามาแลกเอาอย่างเดียวนะ คิดว่าน่าจะต้องแลกเอาอย่างเดียวครับ แต่ว่าของเขียวของม่วงอะไรพวกนี้มัน มันน่าจะหาได้ง่ายๆท่านผู้ชม อันนี้ อันนี้ของฟ้าครับ ของฟ้าอันนี้เนี่ยน่า น่าจะยังเอาได้แล้วอันนี้ เฮ้ย เหมือนดาบเลยอะ ใช่เปล่า มันเหมือนดาบเลย <chuckles> สำหรับของที่ผมยังไม่ได้เนี่ยเป็น Artifact นะฮะ ก็มีสัตว์ขี่เนี่ย สาม ตัวท่านผู้ชม สัตว์ขี่เนี่ยน่าจะมีไอ้ตัวนี้นะ ไดโนเสาร์อะไรสักอย่าง มี Jetpack แล้วก็มีในส่วนของ ยู เอฟ โอ ฮะ ส่วนที่เหลือเนี่ยน่าจะเป็นของเล่นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจท่านผู้ชม แล้วก็มีเจ้าตัวตุ่น Secret ด้วยที่ผมเนี่ยยังขาดอยู่นั่นเองนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ